โดยสมัยอื่นอีกอันว่าภิกษุทั้งหลายยังวาจาเป็นเครื่องกล่าว ว่า ว่าจบไหนนะ นี่มานี่ ถ้าไม่มั่นใจเอาไปก่อนเลยครับเดี๋ยวลืม <laughs> เดี๋ยวลืมอันตรายประโยคสั้นๆเอตตะโหสิก็ตามอะไรก็ตามเอตธรรมโวจะอะไรพวกนี้เอาก่อนเลยครับ ไม่ผิดหรอก อันว่าภิกษุทั้งหลายยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้เป็นเหตุกัตตุวาจกนะเหตุกัต ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วในโรงเป็นที่กล่าวกับด้วยการแสดงซึ่งธรรม แต่จำไม่ได้ในธรรมสภาทับศัพท์ได้ ในธรรมสภา ในโรงเป็นที่กล่าวกับด้วยการแสดงซึ่งธรรม เป็นเหตุกัตตุวาจกนะเหตุกัตนะอย่าลืมล่ะเป็นเหตุกัต ว่าเราจะได้มั่นใจไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังเอาให้มันจบไปซะ เวลาสัมพันธ์ก็เอาให้มันจบไปนะครับ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย อันว่าพระ เถระชื่อว่ามหากุมารกัสสปะด้วย อันว่าพระเถรีด้วย ผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยอย่างนี้ เป็นผู้หรือหรืออันไม่ต้องเอาเป็นก็ได้อันพระเทวทัตให้ชิบหายแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีเป็นก็เอาอันพระเท อันอันพระเทวทัตให้ชิบหายแล้วอันนี้เป็นเหตุกรรม เห็นไหม เออ เหตุกรรมมวาจก ไอ้ตรงนี้เหตุกัต เออนี่เหตุกัต นะครับ ตรงนี้เหตุกรรม ต่างกันนะ อย่าลงประเด็น <laughs> อันตรายนะมันมากินตรงเนี้ย เมื่อกี้กินอะไร รอดตัวมาจากมีมีอุตส่าห์ตั้งหลักได้แล้วใช่ไหมมีมีอิทัมภูตะนะ สองตัวนะแล้วมาตรงนี้ อีกตัวหนึ่ง นิดหน่อยตรงนี้แล้วก็ มาเผลอเหตุกัตเหตุกรรมตรงเนี้ยโดยเฉพาะเหตุกัตเนี่ยท่านทั้งหลายอาจจะตั้งหลักได้ แต่เหตุกรรมนี้พลาดได้นะครับพลาดได้เพราะฉะนั้น ป้องกันความผิดพลาดนะครับป้องกันความผิดพลาดเอา ป้องกันความผิดพลาดนะครับ ขีดเอาไว้เลยเนี่ยประโยค เหตุกรรม เป็นประโยคเหตุกรรมมวาจกขีดยาวๆก็ได้ มาถึงตรงนี้ เหตุกรรมวาจกเขียนเล็กๆไปข้างๆเหตุกรรม เขียนเอาไว้เลยครับมี marker ก็ขีดเอาไว้ ใกล้สอบเปิดแพรเห็นแวบๆก็เอามาดูหน่อย แวะมาดูหน่อย ถ้าไม่ได้แวะดูถ้าผ่านตรงนี้ไปแล้วเราจะกลับมาดูอีกยากนะครับนอกจากโน่นตอนอบรมจะได้ดูหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ตอนอบรมจะอยู่ในตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เราได้อบรมตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อผ่านตรงนี้ไปแล้วยากที่จะได้กลับมาดูอีกนอกจากโน่นปีต่อไป ถ้าสอบถ้าสอบไม่ผ่านนะถ้าผ่านแล้วก็รอไปประโยคหก เอาใหม่นะ แปลได้สองแบบนะแปลแบบที่หนึ่งก่อน อันว่าพระ เถระชื่อว่ากุมารกัสสปะด้วยอันว่าพระเถรีด้วย ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยอุปนิสัยอย่างนี้ อันพระเทวทัตให้ชิบหายแล้ว นี่แบบหนึ่ง เรียกว่าเข้า ผู้ แต่ถ้าเข้าแบบนี้นะ เราจะ เดี๋ยวดูเช็คดูนิดนึง อ้าว ขาดไปหรือเปล่า เออ อ๋อสัจจะบารมีสาธุอ๋อเข้ามาได้แล้วครับที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่ง แบบอีกแบบหนึ่งก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยเวลาเราแปลนะแปลได้แต่เวลาสัมพันธ์มันมันมันจะก้ำกึ่งว่า ไอ้ผู้ตัวเนี้ย มันเป็นวิเศษณะของใคร หมายความว่าตรงนี้มันจะดูง่ายเพราะเนี่ยโนเนี่ยมันเป็นปุงลิงอยู่แล้ว นะเพราะอยู่ โยมเป็นปุงลิงอยู่แล้วเพราะอยู่ใกล้กุมารกัสสโป แต่ถ้าในกรณีที่เป็นปุงลิงทั้งคู่ นี่ด้วยนี่ด้วย ควรจะเป็นวิเศษณะของใคร คือ ใครอยู่ใกล้ที่สุดศัพท์ไหนอยู่ใกล้ที่สุดก็เป็นวิเศษณะของคนนั้น จำอย่างนี้นะครับ อยู่ใกล้ศัพท์ไหน ก็เข้ากับศัพท์นั้นไปเลย ไอ้ศัพท์ที่เหลือมันโดยปริยายอยู่แล้ว ครับเหมือนตรงเนี้ย กุมารกัสสโปกับเถรีนะ พูดถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยควรจะเป็นวิเศษณะของใคร ก็เป็นวิเศษณะของผู้ที่อยู่ใกล้ก็คือกุมารกัสสโป แต่ถ้าท่านอยากจะแยกไม่มั่นใจกลัวพระเถรีเหงา <laughs> เออ พระเถรีอุสักขึ้นมาไม่มีวิเศษณะยังไงเอาถ้างั้นท่านก็แยกแปลก็ได้ เมื่อแยกแปลสัมปันโนนี้ต้องแปลสองรอบนะครับเอาดูให้ดีนะ อันว่าพระกุมารกัสสปะอันว่าพระเถระชื่อว่ากุมารกัสสปะด้วยโอ้อันว่าพระ อันว่าพระกุมารกัสสปะผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยอย่างนี้ด้วย จบแล้วหนึ่ง อันว่าพระเถรี ผู้ถึงพร้อม แล้วด้วยอุปนิสัยอย่างนี้ด้วย แปลเป็นสองชุดอย่างเงี้ย ได้ นะครับได้ อันว่าพระมาอันว่าพระเถระชื่อว่ากุมารกัสสปะผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยอย่างนี้ด้วย อันว่าพระเถรีผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยอย่างนี้ด้วย อันพระเทวทัตให้ชิบหายแล้วแบบนี้ก็ได้นะครับ เออแบบนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้ อุปนิสยสัมปันโนเนี่ย ถ้าปุงลิงก็ วิเศษณะของกุมารกัสสโป แต่ถ้าเป็นวิเศษณะของเทรีก็เปลี่ยนจากโอมาเป็นอา เพราะผู้หญิงแจกตามแบบกัญญานะครับ อุปนิสยสัมปันนาเป็นวิเศษณะของเทรีเมื่อท่านไปสัมพันธ์ก็สัมพันธ์ให้ดีแล้วกัน นะครับ แบบนี้ได้ เมื่อแยกแปลแบบนี้ก็ กุมารกัสสโปก็ดีเถรีก็ดี วุตตกัมมะในนาสิตา นาสิตา กิตตบท เหตุกัมมะวาจก คุมประโยคได้แล้วไม่โดนปอ นะครับสัมพันธ์ดูง่ายนะครับสัมพันธ์ดูง่าย แต่แต่แต่แปลเนี่ยมันจะยุ่งหน่อย เทวทัตเตนะอนะพิตกตาในนาสิตาเอวัง วิเศษณะ เอวังกิริยาวิเศษณะลอยตัวไปเลยถ้าจะเข้าเข้าตรงนี้เลย อุปนิสยสัมปันโนวิเศษณะของกุมารกัสสโป เห็นไหม เออถ้าท่านต้องการแยกอย่างว่าเมื่อกี้ก็ อะไร อุปนิสย อุปนิสยสัมปันโน โอ้สองอย่างเลยเนี่ยเอวังสัพกิริยาวิเศษณะ อุปนิสยสัมปันนากิริยาวิเศษณะของเถรี แล้วก็แยกแยกคนละส่วนไปเลย อันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ เออของเขาไปก็เวลาสัมพันธ์ก็จะสับ เข้ากับไม่ได้เข้ากับภาคก็เข้ากับบท นะครับเข้ากับบทไปดูจะสับของเราที่เนี่ยจะจะด้วยจะด้วยเนี่ย จะด้วยถ้าควบภาควากยะ สมุจยถะควบบทก็ปะทะสมุจยถะ ตรงนี้กิริยาด้วยกัน เมื่อกิริยารวมกันแสดงว่า ควบบทเท่านั้น ก็จะสับปะทะเนี่ยปะทะตรงนี้ นะครับ ปทะสมุจยัตถะควบบท จะสัพปทะสมุจยัตถะเข้ากับเอวังอุปนิสยสัมปันโนกุมารกัสสโป เอาจะสองศัพท์เลยก็ได้จะสองศัพท์ จะสองศัพท์ปทะ สมุจยัตถะเข้ากับ เอวังอุปนิสยสัมปันโนกุมารกัสสโป และและอีกครั้งหนึ่งของเถรี เอวังอุปนิสยสัมปันนาเถรี ทันนะ แยกเป็นสองบทก็คือคล้ายๆเอาตัวเนี้ย มาวางข้างหลังเถรีอีกชุดหนึ่ง เออ หรือจะเอาของใครของมันก็ได้ ตัด จะสัพปทะสมุจยัตถะเข้ากับเอวังอุปนิสยสัมปันโนกุมารกัสสโป แล้วก็จะสัพปทะสมุจยัตถะเข้ากับเอวังอุปนิสยสัมปันนาเถรี เห็นไหมเออดูดีนะดูดี อย่าพลาดนะเรื่องว่างๆก็เข้าไปดูที่สเก็ตบาลีบ้างก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปตัดสั้นๆตรงนี้ไปวางไว้ว่างๆเข้าไปดูแบบสั้นๆใช้เวลา สองสาม นาทีก็ดูจบ ก่อนว่าพระศาสดา เป็นที่พึ่ง ของชนทั้งหลายเหล่านั้นเกิดแล้ว